ช่วงชิดแชะแวะกอง
ที่แชร์แม่กองวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปบุกกอง Club Friday to be Continue ตอนสัญญาใจกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปพูดถึงนะคะความสนิทชิดเชื้อของคนในกองถ่ายกัน โดยเฉพาะหนุ่มเก้าเพราะว่าในเรื่องเนี่ย character ของหนุ่มเก้านะคะเป็นคนที่ขี้เล่นมากๆ แต่ไม่รู้นะคะว่าในกองถ่ายเนี่ยหนุ่มเก้าจะขี้เล่นเหมือนกันหรือเปล่าไปติดตามกันค่ะ
เราจะมาพูดถึงความสนิทชิดเชื้อ รักใคร่กลมเกลียวของคนในกองถ่าย Club Friday To Be Continue ตอนสัญญาใจ ที่มีพระเอกหนุ่มมนุษยสัมพันธ์ดีอย่าง Kao jirayu ที่รับบทเป็นเตอร์ ผู้มี character เป็นหนุ่มขี้เล่น ชอบพูดคุยกับคนทั่วไปตลอดเวลา เออเออเก้าครับ สนใจคนรอบข้างมั่งก็ได้นะครับคุณน้อง แต่เหมือนเจ้าตัวจะรู้ตัว พอเห็นน้องฝนที่รับบทเป็นมิมนั้นเดินเข้ามาก็รีบเก็บมือถือกลับมาเป็นเก้าคนดีคนเดิม ชายหนุ่มผู้ friendly อย่างไว เออ <laughs> เก้าครับ มีอารมณ์ร่วมหน่อยก็ได้นะครับคุณน้อง แต่ว่าถ้าคิดอีกมุม ทั้งคู่ก็อาจจะมีคุยเรื่องงานกันอยู่ เลยทำให้หนุ่มเก้ามีสีหน้าอย่างนั้นก็เป็นได้
คุยเรื่องงานนะครับว่าแบบ การที่แบบ ไม่รู้เหมือนกัน งงนะครับตอนนี้
เออ คุยกันจนงงเลยทีเดียว มากันที่มุมดีๆของพระเอกของเรากันบ้างนะครับ
ทำไมพี่ถึงชื่อฮ้องนะครับ
ชื่อพี่คือนุกนิก
ฮ้องคืออะไร
ฮ้องมันเป็นฉายามาจากภูเก็ต
เป็นไง อยากรู้ไหมกระทั่งที่มาของชื่อทีมงาน เอ๊ะเก้าครับ ไม่ได้กัดอะไรทีมงานเขาใช่ไหมครับคุณน้อง เดี๋ยวไปรอดูความขี้เล่นของหนุ่มเก้าในซีรีส์ Club Friday To Be Continued ตอนสัญญาใจแทนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ตามดูได้ทุกวัน